หนึ่งนาทีกับความรู้ทางคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้คุณครูก็จะนำในเรื่องของความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนนะคะ เกี่ยวกับการนำสมบัติของเลขยกกำลังไปใช้นะคะ ซึ่งนักเรียนมักจะเข้าใจคลาดเคลื่อนว่า สอง ยกกำลังสามบวกกับ สอง ยกกำลังสี่นะคะ มีค่าเท่ากับ สอง ยกกำลังสามบวกสี่นะคะ ความจริงแล้วไม่ใช่นะคะ เพราะว่า สอง ยกกำลังสามบวกกับ สอง ยกกำลังสี่นะคะ หาได้โดยการนำสองคูณกันสามตัวนะคะ แล้วก็บวกด้วยสองคูณกันสี่ตัวแบบนี้นะคะสองคูณกันสามตัวได้เท่ากับแปดนะคะ แล้วก็สองคูณกันสี่ตัวได้เท่ากับสิบหกนะคะ บวกกันได้ยี่สิบสี่นะคะ และสองยกกำลังสามบวกสี่นะคะ ก็จะเท่ากับสองยกกำลังเจ็ดนะคะ มีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะคะ เห็นไหมคะว่าสองยกกำลังสามบวกกับสองยกกำลังสี่ไม่เท่ากับสองยกกำลังสามบวกสี่นะคะ